อนุชาฟ้าปิ้นนะครับ ตำนัว ปูมา ปูมาปูมาปูมาเอาสดๆเลยบ่ครับนี่
ครับผม
มาตามมหาชัยบ่ครับนี่
แม่นครับมองใดบ่มีโควิดบ่ต่ำครับ
ห่วย ที่ บ่บ่ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แฟนช่องนะครับผมคนกับสร้างสุภูสุคนเด้อนี่ครับมือนี่สิมันตามตัวเลขนะครับผมนะครับ ร้านส้มตำนะครับพ่อใหญ่เหลี่ยมนะครับเพิ่นสิมีเลขเด็ดตัวใดนะครับสำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับผมเดี๋ยวพาพี่พาน้องนะครับฮอดแล้วเด้อครับผมอนุชาฟ้าปิ้นนะครับผมนะครับเพิ่นมีเลขเด็ดนะครับทราบว่าเพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้วไปไปตามนะครับผม อยู่บ่น้อนี่เนาะ โอ้สวัสดีครับพ่อใหญ่เหลี่ยมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวไหน
เก้าที่สองอะเนาะ
เก้าเจ็ดสอง
แม่น
อืม
เพราะว่าจุดธูปเก้าดอกแม่นบ่
แม่นมือมือขอจอมปลวกมือนั่น
แม่นจุดจุดธูปเก้าดอก
ครับ
แล้วก็ไม้ไปเจ็ดดอกเหลืออยู่สองดอก แม่นบ่
แม่น แล้วคิดคิดว่าจะเป็นยังไงพ่อใหญ่เหลี่ยมว่า
มันก็ คิดว่ามันสิออก เก้า เจ็ดสองเนาะ
เก้าเจ็ดสอง
แม่น
ตามที่เมืองในจอมปลวกที่เห็นมือนั้นน่าสิเป็นเก้าเจ็ดสอง เอาลมคือแห้งเถอะมาที่นี่พี่น้อง
ผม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 คิดว่าเด้
โอ้คิดว่าซื้อ
คิดว่าซื่อๆนี่แหละ
อืม โอ้ตามสม คือเส้นน้ำตาลอะไรด้วยครับ มันสูตร
สูตรใครก็สูตรมัน
สูตรใครก็สูตรมัน ความฝันเป็นจะได้ความฝันกว่านี้มีแน่ละสิความฝัน
บ่มีดอกไม่ได้เก็บเห็ดปวกแค่นั้นแหละ
เก็บเห็ดปวก
เมียน
อืม
ผมว่าตรงนี้เก็บเลยเหรอเด้อเลย
มักมักไม่เจ็บ
มามาเก็บนี่
แต่พ่อใหญ่เหลี่ยมนี่เห็นในเห็นในจอมปลวกมือนั้นที่แม่ผันเอาไปนี่ เห็นตัวใดก็
บ่ได้
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ดี
คิดว่านั่นล่ะตัวใด
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง อืม เอาเดี๋ยวท่านผู้ชมได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับพ่อใหญ่เหลี่ยมส้มตำฟ้าปิ้นนะครับผมอนุชาฟ้าปิ้น นะครับเก้าเจ็ดสองนะครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อนะครับ เอฟ ซี เฮาสุขุมสุคนนะครับ ลูกค้าหลายบ่มื้อนี้
ครับผม ยังยังมาท่านหลายครับ
บ่ทันหลาย
ครับ
โอ้ตามครกเจ้าบาทแล้วครับนี่
ครับครบละร้อย
โอ้
ห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ
ครับผม
จะได้น้อยได้หลายมามึงเอา อยู่อยู่หม่องไหนครับร้านนี่อยู่หม่องไหนนี่
เดี๋ยว แยกทางพาดครับ
แยกท่าผาดจุพลบุรี
ครับผม
ครับผู้ใดจะมาอุดหนุนก็อุดหนุนมาได้เด้อนะครับอนุชาฟ้าปิ้นตะกี้ขี่ซาเล้งขาย
เมียน
เดี๋ยวนี้เปิดร้านแล้ว
เป็นร้านของตัวเองแล้ว
เป็นร้านของตัวเองแล้วนะครับผมอยู่สี่แยกทางพาดชุมพลบุรีนะครับผมนะครับร้านอนุชาฟ้าปิ้นนะครับผมนะครับ ก็ยายเหลี่ยมเราก็เคยมีโศกมาหลายงวดนะครับก็เลยได้ตามให้นะครับผมจังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับพญายเหลี่ยมเราก็มักโตที่เราเห็นนั่นแหละครับผมนะครับสำหรับงวดนี้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับ
นะ
ครับตัวที่มักตัวมักเพิ่มเติมเนี่ยไหมตัวใดที่มักเพิ่มเติม
บอครับ โต๊ะโต๊ะมักเพิ่มเติมเติมนะ
ครับครับ
มีครับผมสอง
ฮะตัวใดก็
ห้าสอง
หาสอง
ครับ
ตัวที่พ่อใหญ่มักเพิ่มเติมขึ้นมาหาสอง
เมียน
มันเป็นมาจากไหนครับตัวหาสองนี่ความเป็นมานี่
ก็เป็นมากฮะ
ครับมาจากไหนก็เดี๋ยวว่าหาสอง
ก็มาก มากซื่อๆนี่แหละ
มักคือซื้อเคยได้น้ำ
ครับ
งวดก้อนหมันบ่งวดก้อนน่ะ อืมงวดก้อนกับพ่อได้อยู่เนาะ
แต่หลานมันซื้อเดี๋ยวมันนี่ซื้อห้าสองหนึ่งสองห้าเนี่ย
อืม
ยี่สิบใบผมบ่
ลอตเตอรี่นะ
เมียน
โอ้หาสองสองหามันไปถึงเลขดังเขาหรอบ่ ครับหาสองสองหา อ่ะก็ไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเมืองนะครับสำหรับตัวเลขของวันที่สองพฤษภานะครับผมพอยาเหลี่ยมแล้วก็ยืนยันแล้วนะครับผมมักสองตัวกับหาสองหาสองบนที่ล่างนี่
เอาทั้งบนทั้งล่างอะไร
เอาทั้งบนทั้งล่างเลยโอ้ตามใส่บกกันนี้นะครับเกินอย่างหนึ่ง สายบัว
นักข่าวมากเนาะ
นักข่าวมักสายบัวจัดมาดอกไงๆ
ดอกยังไง
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับเด้อสำหรับท่านใดที่อยากจะมาอุดหนุนนะครับพี่น้องเฮาอยู่แถวอำเภอชุมพลบุรีนะครับก็มาอุดหนุนได้นะครับผมนะครับอนุชาฟ้าปิ้นนะครับผมอยู่สี่แยกทางพาดชุมพลบุรีนะครับผมนะครับทางมุ่งหน้ามาจากชุมพลบุรีนะครับผมก่อนหอดสี่แยกไฟแดงนะครับผมกะแวะเข้ามาได้นะครับผมอุดหนุนพ่อใหญ่เหลี่ยมได้นะครับผมนะครับทางงวดนี้เขาอีกเข้ามาตามอีกนะครับผมนะครับอ้าวยืนยันนะครับพ่อเหลี่ยมครับผมสำหรับตัวที่มักของเห็นในมือนั้นตัวใดก็
สองเจ็ดครับ
เก้าสองเจ็ดอีกเที่ยนึงอีกเที่ยนึง
เก้าสองเจ็ดครับ
เก้าสองเจ็ดแล้วก็ห้าสอง
ครับ
ครับเก้าสองเจ็ดแล้วก็ห้าสองเด้อท่านผู้ชมนะครับผมนะครับถ้าถือใจกันนำไปลงทุนนะครับผมนะครับถ้าชอบก็ลงทุนเด้อหู ยางอะไรนี่
ปูครับ
อู้ ใส่หอดยางวะน้ำดี
ลากับท่านแนวออก
นี่ ขอโทษเดี๋ยวออก บาโต้เป็นตาแซ่บแต่ครับเคลื่อนตำยังนี่
ทำฟาตีนครับ
โออนุชาฟ้าปิ้นนะครับ ตำนัวฟ้าปิ้นอันนี้ปูม้าตัวนี้ปูม้า ปูม้า ปูม้าปูม้าปูม้าเอาสดๆเลยบ่ครับนี่
ครับผม
มาตามมหาชัยบ่ครับนี่
แม่นครับมองใดบ่มีโควิดบ่ต่ำครับ
ห่วย ที่ บ่บ่ <laughs> หมองใดว่ามีโควิดบ่ตำนะครับผมอ่าแต่เว้าเล่นเว้าโน่หัวมวนไปได้อพี่น้องครับผมนะครับช่วงนี้
ครับ ชอบ ครับผมชอบท้าทายครับ
ครับ ช่วงนี้ก็ save นะครับผมพี่น้องเฮาสุผู้สุคนนะครับผม save ตัวใดก็ save เด้อนะครับผม
ครับ
นี่ครกเท่าไหร่ครกละร้อยติ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบป้าตู้พี่น้องครับผม โลละโลละโลละเพียเพีย โอ้น้ำลายแตกเลยครับ อนุชาฟ้าปิ้นนะครับผมจังตัวเลขค่ะให้มาแล้วเด้อครับเด้อนะครับผมหาสองนะครับผมนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวใดอีกนอกลืมไปจ่อยนะนี่ว่านั้น
เจ็ด
ฮะ
เก้าสองเจ็ดครับ
เก้าสองเจ็ดนะครับผมนะครับอ่านี่นะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผมยืนยันนะครับผมนะครับอนุชาฟ้าปิ้นนะครับตำสมนะครับผมสี่แยกทางพาดชุมพลบุรีนะครับผมนะครับยืนยันนะครับผมเก้าสองเจ็ดแล้วก็หาสองนะครับเพราะว่าพ่ออนุชานี่เพิ่นแม่นนะครับผมเพิ่นได้มาตลอดนะครับผมนะครับเพิ่นได้มาตลอดทั้งเลขความฝันแล้วก็เลขหลายๆหม่องนะครับเพิ่นก็มีเส้นนะครับผมนะครับมื้อนี้ก็เลยมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับให้ตามนะครับผมตามพ่ออนุชานะครับพ่อใหญ่เหลี่ยมนะครับอนุชาฟ้าปิ้นนะครับผมเก้าสองเจ็ดห้าสองนะครับผมกะถ้าชอบกะนำไปลงทุนเด้อนะครับผมถ้าไม่ชอบกะสามารถเลื่อนๆไปก่อนนะครับผมนะครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะครับถ้าชอบนะครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผมหนึ่งกำลังใจหนึ่งแชร์นะครับเพียงไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นหนึ่งกำลังใจแล้วนะครับผมนะครับจดเอาเด้อพี่น้องจดจดจดนะครับนี่จดเอาเด้อครับเด้อเก้าสองเจ็ดนะครับผมแล้วก็ห้าสองนะครับผมเก้าสองเจ็ดนี่เอาไปหกประตูได้เด้อครับพี่น้องนะครับผมเอาไปหกประตูได้เลยเก้าสองสองเก้านะครับสองเจ็ดเจ็ดสองก็ได้นะครับหรือท่านใดที่เสียเอาไปวิเคราะห์เป็นตัวอื่นก็นำไปได้นะครับผมสำหรับเก้าสองเจ็ดนะครับผมนะครับอนุชาฟ้าปิ้นนะครับสำหรับตัวเลขนะครับตัวนี้ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาเมืองนะครับสำหรับพี่น้องเฮาสุผู้สุคนที่รับชมนะครับอยู่ทางบ้านนะครับผมถ้าชอบก็ลงทุนเด้อนะครับผมนะครับก่อนสิจากเซล่านะครับผมกะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพียงไม่ข้ามโฆษณานะครับผมกะเป็นหนึ่งในกำลังใจนะครับผมในการสนับสนุนหาช่องทางในการหาตัวเลขนะครับในช่วงโควิดนี้กะสิค่อนข้างที่เดินทางลำบากนะครับผมมองได้เด็ดมองได้ดังเฮาก็สินำหาให้พี่ให้น้องเฮานะครับไปลงทุนในเดือน สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมอ้าวสุดท้ายท้ายสุดนะครับพ่อใหญ่ครับผมฝากถึง เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นรับชมดูนะครับผม อวยพร เอฟ ซี แน่
แบบใดล่ะให้ โชคดีตลอดครับ
ครับจากพ่อใหญ่อนุชาฟ้าปิ้นนะครับ
พ่อใหญ่อนุชาฟ้าปิ้นครับ
ครับร้านเดี๋ยวเรื่องของมาอุดหนุนเด้อนะครับ
ครับผม
ร้านเพิ่นอยู่อยู่ไสก็เอาหมองไม้มั้ง
อยู่สี่แยกทั้งพาดครับ
สี่แยกทางพาดอำเภออะไร อำเภอชุมพลบุรี
อำเภอชุมพลบุรีครับ
ครับผมกลับมาอุดหนุนได้เด้อครับร้านส้มตำนะครับผมนะครับ นี่ครับผมร้านเพิ่นเด้อครับพี่น้องนะครับอนุชาตำฟ้าปิ้นนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับเบอร์โทรนะครับผมนะครับเบอร์โทรของพ่อใหญ่เหลี่ยมนะครับค่ะโทรเข้ามาได้เด้อพี่น้องเข้าครับผมนะครับโทรเข้ามาได้นะครับผมนี่ครับเบอร์โทรนะครับถ้าสีสั่งนะครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ หก แปด สี่ สามนะครับผมนะครับโทรเข้ามาได้นะครับผมนะครับสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมเจอกันใหม่ที่ไหนอย่างไรก็ค่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อสวัสดีครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง